ป่าไผ่เข้าไปเลย
เป็นอุโมงค์ไผ่ป่าไผ่เลยเนี่ย
ครับ
อย่างสวยเลยครับ ไปฟาร์มวัวครับ
เนี่ยสองข้างทางก็จะเป็นป่าเป็นไผ่
ครับ
ไกลไหมลูกไม่ไกล
นี่ครับฟาร์มวัวเราครับสะออนพี่เราเฮ็ดครับ อืม
อันนี้เป็นที่เก็บฟาง ปีนี้ฟางไม่มีสองข้างที่เก็บฟาง
อืม
อันนี้บ้านพักคนงาน
โอ้อยู่สวนอยู่นาผมมีฟางอยู่พี่ไปเอาไหมผมเอาให้
ไม่ไม่พอหรอก
ไม่พอใช่ไหม
เออไม่ไม่กัดลูก มีสุขอันนี้น้องมีสุข
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เออ
ไปหอบใส่รถกระบะเอา <laughs> เอามาให้ ไม่กัดลูกไม่กัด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 
โชคดีพี่โชคดีอันนี้โชคดีไม่กัดไม่กัดลูกไม่กัดโชคดีไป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 
โชคดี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 
ไปอย่ามาเล่นน้องน้องกลัวนะนะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บ
มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นทรายหรือไง
ที่เก็บฟาง
อันนี้ก็เป็นเป็นหนองที่เก็บน้ำเหมือนกัน
ครับ ครับ
อันนี้บ้านพักคนงาน
กระดิกหางอยู่เขากระดิกหางอยู่
อันนี้ก็จะทำที่เก็บ โรงอาหารของวัว
อืม ครับ
โชคดีอยากเล่นอ่ะ อยากเล่นเหรอลูก
อืม
รู้จักเขาไหมเนี่ย รู้จักเขาไหม
เดี๋ยวครับฟาร์มงัวเรา ขี่มาเหลี่ยมมงๆมาแต่ไกลๆพุ่นครับ แต่ตอนนั้นผมมายังไม่มีฟาร์มวัวเนาะ ตอนนั้นผมมาตรงนั้น
ไม่มี ครับไม่มี
โอ้ นี่แล้วอยากได้ขี่งัวไปใส่ยางมาเอานี่แล้วรถอ่ะ โอเคครับ